หมดไข่สวยไข่ใหญ่
ไข่ไข่ใหญ่
เนี่ย
อืม
ผมให้อาจารย์คิดดูแค่นี้แหละวัวสิบสี่สิบห้าเดือน ถ้าตลาดนัดเขาซื้อหมื่นกว่าบาท
ใช่ใช่
อ้าวทำไมเขากล้าซื้อเป็นสามสี่หมื่นนะวัวแค่นี้
ครับผม
ผมให้ให้เกษตรกรเปรียบเทียบเลยครับ
อืม
คือเขาเอาสายเลือด
ครับผม
วัวสวย มันจะขายของมันเอง เราไม่ต้องไปง้อหรอกพ่อค้าว่าอู้ให้เท่าไหร่ให้
ครับ อืม
ไม่ต้องไปบอก
ครับผม
ถึงเวลาเขาก็วิ่งมาเอาเอง
เนี่ยเหมือนวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไปเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ท่านผู้ชมครับ ของดีนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ
ครับ
มันบอกตัวมันเองนะครับ
ขายของมันเอง
มันขายตัวมันเองนะครับอืม
เราอย่าไปหลอกหลอกแล้วมันได้ตัวเดียวครับ
ใช่ใช่
จบ จบ
แต่แต่ว่าพ่อไม่ได้ตัวเดียวนะพ่อได้เยอะเลยนะนี่นะ
ครับ ตอนนี้คือ
<chuckles>
พ่อพันธุ์นี้ต้อง
ต้องสวัสดิ์ฟาร์มเท่านั้นอ่า
ครับมามานี่เลยครับ
ครับผม เราขายความซื่อสัตย์เนาะ
ความซื่อสัตย์ความตรงครับ
ครับผม
ถ้าตัวไหนขึ้นไม่ได้ก็ขายเนื้อไป ขาดทุนหมื่นสองหมื่นก็ขายทิ้งไป
อืม ครับผม
เราอย่าไปหลอก เหมือนกับเราอ่ะ อาจารย์ไม่ต้องคิดมาก เราไปซื้อไอ้ตัวนี้จะเอามาทับทำพ่อพันธุ์เราไปถามพี่ทับเก่งไหม เก่งครับแม่น แต่พ่อเอามามันไม่เหมือนที่เราคุย
อื ม
ความรู้สึกเนี่ยเราโดนมา
เสียแล้ว
เราก็คิดว่า โอ้ ถ้าเราขายให้ลูกค้าเราไป แล้วนิสัยดีด้วย
ตัวนี้นะครับ
โอ้จานเลยลองมีนินนะ
ตัวนี้นะครับ อืม
จานคอยดูถ้าถ้าไปอยู่ข้างนอก ถ้าวัวดื้อๆนี่ไม่ได้อาบน้ำ
ครับผม
บอกมุดตื้อหนุ่มเนี่ยจานดูอะ
ดันเหมือนลูกเลยนะ <chuckles>
โอ้ไม่ดูเนี่ยเลยรักเลยครับ ทุกวันนี้รักเลย
อ๋อ
กลายเป็นรักเลยจานมือเนี่ยถ้าถ้าดูข้างนอก มันถ่ายในคอกมันไม่ขึ้น
อ๋อ
วัวนี่ครับ
มิน่าล่ะ เวลาถ่ายวัวต้องให้มาถ่ายข้างนอกเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ไม่มีจุดด่างพร้อยเลยเนาะ
ครับ มีตำหนิก็แค่ที่บอกแหละครับ
ไข่ไม่เท่ากันเนาะ
ครับผม แต่ตอนนี้คือผ่านแล้วครับ ยี่สิบแม่ไม่ผ่านตัวเดียว
ครับผม
แต่ราคาที่เคยเปิดไว้ห้าหมื่นห้าก็ไม่ขายแล้วครับตัวนี้
เป็นหกสิบแล้ว
ครับ
ถ้าเอาไปนี่รับทับนี่ ต้องคิดตัวละเท่าไหร่ครับ
ก็พ่อเอาตัวละพันครับคือ
ตัวละหนึ่งพันบาท
ก็เขาก็คือเขาก็ยอมรับนะ ตอนนี้คือลูกวัวพ่อออกมา อีกอย่าง ถ้าตัวผู้สวยๆ พ่อก็ไปเอามาขายให้เขา
โอ้ดีนะ
เขาเชื่อใจขนาดนี้เลยครับ
ดีนะ
ทุกวันนี้ลูกค้าพ่อเลยติดใจ
ดีดี แสดงว่าถ้าใครผสมพันธุ์ที่นี่เนาะ
ครับ
ถ้าลูกวัวตัวผู้ลักษณะพอได้
ครับ ครับ
เรายินดีที่จะอ่า
คือเกรดที่เขาสั่งมา
ครับผม
เจ้าของไม่ต้องว่าราคา เหมือนที่ลุงที่อยู่ในเมืองที่อาจารย์เคยไปถ่าย
อ่า ครับผม
ครับพ่อค้าไปให้เขาเจ็ดแปดพันพ่อไปซื้อมาหมื่นสี่
เกินครึ่งนะ
ครับ ซื้อมาเลยครับวัวเก้าเดือน ไปถามดูเลยครับ
ทำไมถึงกล้าซื้อครับ
ก็ลูกวัวเราครับ เรารู้ว่ากระดูกยังไง พ่อซื้อมา หมื่นสี่แล้วพ่อก็ขายขายให้เขาไป ได้เขาไปขุนได้ไม่ถึงเดือนหนึ่งพ่อไปให้กำไรเขาเจ็ดพันคืน
โอ้โห
พ่อเอามา
ครับผม
เอามาก็ไม่ได้อยู่อีก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> อ้าวผู้ชมครับ
แค่นั้นเลยครับ
ถ้าท่านผสมพันธุ์กับวัวฟาร์มนี้นะครับหนึ่งแหละ ถ้าได้ตัวผู้ท่านอาจจะมีที่ปล่อยนะ
ครับ
อ่ะอาจจะนะ
ครับ
เพราะว่าวัวทุกตัวก็จะมีลักษณะเด่นลักษณะด้อยต่างกันไปเนาะแต่ถ้าพอไปได้เรายินดีที่จะเอามาต่อยอดให้เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม แต่ว่า
คือว่าโครงสร้างคือแม่เขาได้ด้วย
ครับผม
แล้วก็คือผสมพ่อตัวดีๆไป
ครับผม
คือออกมาถ้าออกลูกมาปุ๊บ
ครับผม
พ่อไปดูพ่อถูกใจก็ไม่ต้องร้องครับราคา เดี๋ยวพ่อจะบอกเอง
อ๋อ
จะแจ้งเอง
ครับผม
ครับ
อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะผู้ชมครับ
ครับ เหมือนลุงที่แกขับตุ๊กๆที่อาจารย์เคยไปถ่ายอ่ะปีก่อนอ่ะผมจำได้อยู่ครับ
เพราะ ครับ ครับผม อืม
นั่นแหละแกแกยังยกนิ้วให้เลย
คือคนที่ผสมกับเรานี่ ประทับใจมาก
ครับแกบอกโอ้
ไปเห็น <chuckles>
มีอย่างนี้ด้วยบอกครับ
โอ้
ก็คือผลงานลูกมันอ่ะเขาเอาไปขุนแล้วมันมันมันคือมันโตเร็วโตเร็วโตไวอาจารย์
ครับ
ก็เลยมันตอบโจทย์
อื
ผมก็เลยเออมันก็โอเคนะ
ม ครับผม
ครับก็ลูกค้าก็สั่งมาเรื่อยๆครับ
ครับผม
บางเจ้าก็สิบตัว บางเจ้าก็สิบห้าตัว
โอ้โฮ ครับผม
ก็เขาเชื่อใจแล้วครับ
อืม
คือเอาไปก็เออ มันทำได้จริง โตไวจริง
ครับผม
ครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าตำรวจมาจากสกลนครเนี่ย เราขายความซื่อสัตย์ใช่ไหมครับนี่?
ครับ คือความซื่อสัตย์ความพูดคือเราไม่ปิดบังอะไร คือเรามีอะไรเราไม่ปิดบัง แกซื้อไปตั้งแต่แกซื้อตอนอาจารย์มาลง
ครับ
แล้วแกซื้อไปตัวนึงแกก็ทักมาทุกวันทักมาจนแบบเหมือนพ่อเหมือนลูกเลย
<chuckles> อ๋อ คุยกันสนิทเลย
จนรักกันเลยครับจนสนิท
ครับผม อ๋อ
จนว่าแกสั่งมาบอกว่ามีไอ้สีทองไหมสวยๆ ก็เลยหา
ครับผม
หาให้จนก็ไปเจอตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่แย่งกันครับตัวนี้
มีแย่งกันด้วย <chuckles>
ครับ แต่ว่าเขาเจ้าของวัวเขาเชื่อใจพ่อ
อ๋อ
ที่ว่าพ่อให้คำไหนคำนั้น แกก็เลยว่าเอาไว้ให้
ครับผม อืม
สุวัสดิ์ฟาร์ม
ครับผม
ผมก็เลยจับมาแล้วก็โทรบอกท่าน ท่านก็วิ่งมาแล้วครับ ตอนนี้
ขับรถมาจาก
สกลนคร
สกลนครนะครับเห็นว่าเมื่อกี้ถึงกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ ครับมาถึงกัน
แล้วใกล้จะถึงสุรินทร์แล้ว <laughs> โอเคนะเขาเรียกขายความซื่อสัตย์นะครับ
ครับนั่นแหละ ครับ
เพราะว่าอาชีพเลี้ยงวัวนะ
ครับอย่าไปหลอกกันครับ
มัน
ตัวผู้ไหนที่ขึ้นไม่เก่งขึ้นไม่แม่นก็ขายเป็นเนื้อไป
อ
ขาดทุนก็ช่าง
ืม
เขาก็ทำรายได้ให้เราเยอะ
ครับ ครับผม
เราอย่าไปคิดจะเอากำไรครับ
ครับผม
ให้คิดถึงคนที่เขาเอาไปต่อยอด
อ๋อ
เราอย่าไปหลอกหลอกแล้วมันได้ตัวเดียวครับ
ใช่ๆแต่
จบจบ
แต่ว่าพ่อไม่ได้ตัวเดียวนะ พ่อได้เยอะเลยนะนี่นะ
ครับ ตอนนี้คือ
<chuckles>
พ่อพันธุ์นี้ต้อง
ต้องสุวัฒน์ฟาร์มเท่านั้นอ่า
ครับมามานี่เลยครับ
ครับผม เราขายความซื่อสัตย์เนาะ
ความซื่อสัตย์ความตรงครับ
ครับผม
ถ้าตัวไหนขึ้นไม่ได้ก็ขายเนื้อไปขาดทุนหมื่นสองหมื่นก็ขายทิ้งไป
อืม ครับผม
เราอย่าไปหลอก เหมือนกับเราอ่ะ อาจารย์ไม่ต้องคิดมาก เราไปซื้อไอ้ตัวนี้จะเอามาทับทำพ่อพันธุ์ เราไปถามพี่ทับเก่งไหม เก่งครับแม่น แต่พอเอามามันไม่เหมือนที่เราคุย
อืม
ความรู้สึกเนี่ยเราโดนมา
เสียแล้ว
เราก็คิดว่า โอ้ ถ้าเราขายให้ลูกค้าเราไป แล้วสมัยทุกวันนี้สมัยโซเชียลครับ
เทคโนโลยีนะอ่า ครับผม
ตัวเดียวครับ
รู้เรื่องเลย
ปิดจ็อบ ถ้าเราซื่อสัตย์ยังไง เราขายยังไงก็ไม่มีใครเขาโจมตีเราเขาเชื่อใจเรา
ครับ ครับผม
นี่คือหนึ่งขอให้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 ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ครับผม ฝากถึง เอฟ ซี แล้วกันนะครับ ใครที่กำลังหาพ่อพันธุ์นะครับ ที่การันตี ส่วนมากซื้อวัวจะไม่ค่อยการันตีกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ แต่ที่นี่การันตีทุกอย่างเลยครับผม
ครับ
แล้วช่องจงัยtv ก็การันตีด้วยนะครับว่าของจริงนะครับ
ครับ
ไม่มีหลอก ไม่มีโกหกนะครับ รับประกันทุกอย่างจริงๆ
นี่ขายไม่ได้หรอกอาจารย์
ทำไมครับ
มันตอนนี้ลูกมันเนี่ยมาแรงเนี่ยที่ผมไปซื้อ
นี่เหรอ
เจ้าของนี่นะ
โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
มันให้ลูกสวย
โอ้
เจ้าของก็โทรมาเลยว่าห้ามขายทุกทุกเจ้าเลยครับที่คลอดมัน
เนี่ยครับ
เนี่ยผมยัง
อ่ะพาผมไปดูหน่อยครับ มาดูพ่อพันธุ์ตัวนี้หน่อย อ่ะพ่อเอาเข้าก่อน เดี๋ยวไปดูพ่อพันธุ์ที่คนขายมาว่าห้ามขายต่อนะ
คนคนที่ทับ
เออ ครับผม เขาบอกว่าห้ามขายนะ
ครับ
ให้เอามาทำมาหากินใช่ไหมพ่ออ๋อ
ครับให้ไปทับติดต่ออีกครับ
ครับผม มันให้ลูกสวยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับ
เพราะอะไรมันถึงให้ลูกสวยครับ
มันเป็นที่สายเลือดนะอาจารย์
ครับ
วัวนิสัยดีถ้าถ้าไม่เละแล้วตะเกียคอกนี่พังเลยนะ
อ๋อ
มันเอาเลยแหละรวมคอไปดัน
ครับผม แสดงว่าวัวที่จะทำพ่อพันธุ์ต้องไม่ดุร้ายเนาะ
ครับ ครับถ้าถูกก็อย่าไปขายให้เขาครับมันอันตรายถ้าดูก็ขายเป็นเนื้อไปเลย
แสดงว่าวัวที่นี่ถ้าดูดูนี่ไม่ไม่ขายเป็นพ่อพันธุ์เด็ดขาด
ไม่ไม่ขายครับ
อ๋อ เพราะอะไรครับ
มันอันตรายครับเวลาคนเขาเอาไปเขาไม่รู้ใจเนาะอย่างเราเรารู้เราเลี้ยงมา
อืม ครับผม
นี่อย่างไงตัวนี้ที่ว่าบอกอาจารย์ว่าไม่ขายเพราะอะไรวัวสิบเก้าเดือนลูกนอบาทแล้วแข้งขาขนาดนี้ผมถามว่ามันมีไหมครับ
ครับผม สิบเก้าเดือน
ครับ
โอ้โห
อ้าวอาจารย์เนี่ย
ใหญ่มากนะ
ครับก็เลยว่าน่าจะเก็บไว้ผสมให้เกษตรกรเรา
อ๋อ เอาผู้ชมครับ ไม่ใช่ว่าดูคลิปแล้วอยากได้นะครับ ไม่เอานะครับ
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิดคือจะไว้ผสมให้ลูกค้าครับ
<laughs> ไม่เอานะครับ ไม่ได้เปิดนะ อืม
ลูกนอบาทครับอายุสิบเก้าเดือนครับ
ยังไม่เต็มหนุ่มเลยซ้ำไปนะ
ครับดูฟันเลยครับ เนี่ย
อืม อืม
ครับ
ครับผม
ฟันน้ำนม
อืม ดูยังไงว่าเป็นฟันน้ำนมครับพ่อ
ฟันเล็กๆครับอาจารย์ถ้าเขาปลัดเหมือนกับเด็กเราแหละครับสองปีเขาจะมีฟัน
อ๋อ ครับผม อืมอืม
มาสองคู่
อ๋อ
วัวก็เหมือนกัน
ครับผม
ครับ
โอ้ สวยมากเลยนะผู้ชมครับเหลี่ยมนี้
อนาคต ตันกว่าครับตัวนี้
ตัวนี้เนี่ย
ครับ อนาคต
เพราะอะไรถึงมองว่ามันเป็นตันได้ตัวนี้ครับ
ครับก็อาจารย์ดูครับแข้งขาลำตัว แล้วก็ดู หนังหนา
อืม
หนัง คือเขาพร้อมที่จะไป
คือหนังมันหลวมเนาะ
ครับ
อ๋อ
แล้วถามว่าไม่ได้เปิดนะ แต่มีคนมาเสนออยู่ครับ
มีให้
เสนอเยอะด้วยแต่ก็คือว่า
อืมอืม เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ผสมให้ชาวบ้านก่อนครับ
คืออยากให้ชาวบ้านแถวนี้
ครับได้ได้ลูกได้ลูกที่ดีๆ
ได้มี ครับผม
พ่อที่ดีๆ
ครับผมเพื่อเป็นการพัฒนาจริงๆเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม โอ้ ดูสิครับ โอ้ สวยมากเลย แข้งขาดี
ครับ
ขาใหญ่มากเลยนะดูขาหลังเนาะ
ครับ ครับ
ขาหลังขาหน้านี่ แต่ว่าไม่มีราคานะ
ครับ
ครับผม อ่ะ มาครับถ้างั้น
ขนาดไม่ได้ตั้งนะ
อ๋อ
แต่ราคามามาหนักอยู่
อ๋อ คือคนที่ชอบพ่อพันธุ์เนี่ยจะรู้เลยเนาะว่า
ครับ
วัว อายุขนาดนี้เนี่ย โครงสร้างขนาดนี้ไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ
ครับผม ตัวนี้เห็นว่าให้ลูกได้เด็ดมากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
อ๋อมาชมนะผู้ชมครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับนี่
คืออันนี้คือลูกค้าลูกค้าการันตีมาครับ หลายคอกเลย คือพอลูกมันออกมาเขาจะโทรถามว่าไอ้พ่อที่มาทับ
รอบที่แล้ว
ครับ ยังอยู่ไหมเอา
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น <laughs>
มันยังไงครับ ก็เลยเขาว่าให้ลูกสวยมาก ก็เลยโอเค พอไปดูก็ครับตอบโจทย์
ดีไม่ดีลูกของเขาเราจะได้เอามา
ครับ มีรูปหมดครับ
ไม่คือถ้าเกิดว่าลูกของเขาสวยเนาะ
ผมไปถ่าย ครับ
เราอาจจะได้เอาลูกของเขามาต่อยอดให้คนเลี้ยงวัวด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อ อุ้ยผมว่าไม่ธรรมดานะถ้างั้นนะ
ครับได้ทั้งยาว
ถ้า
อาจารย์คิดดูตัวเนี้ยขนาดผมสูงร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
อ่า
ผมไปยืนข้างมันอะเกือบเกือบมองหัวผมไม่เจอนะ
อืม
เนี่ยผมไม่เคยวัดหรอกครับแต่ผมการันตีว่าไม่ต่ำกว่าร้อยหกสิบ
ครับผม ห้าแล้วกันนะ
บวกนั่นแหละบวกไปเลย
อ่าใช่ครับ อ่า ผู้ชมครับ ผมเข้าใจแล้วนะครับคำว่าบางทีเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ให้ชาวบ้านแถวนี้ได้
แล้วที่แม่แม่ป้อมป้อมแม่สั้นๆน่ะ
อ่า ครับผม
เอาเขาไปผ่าลูกเขาจะออกมายาวทุกตัวครับ
อื
ยาวมากตัวนี้
ม แก้ทางได้
ครับ แก้แก้ให้วัวที่วัวเล่ป้อมป้อม
ครับผม
สั้นๆ คือเอาอันนี้ไปผ่านี่คือตอบโจทย์หมดครับ
เพราะถ้ามันยาวเนาะ มันก็จะได้โครงสร้างเนื้อหนังเยอะเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม แสดงว่า
ก็เลยเลยตัวนี้ก็น่าจะไว้นานเลยแหละครับ เพราะว่าเกษตรกรบ้านเราเขาตอบโจทย์อยู่เขาว่า
<laughs>
พ่ออย่าเพิ่งขาย
อ๋อ
ก็เลยโอเคครับ
อ่าโอเคนะผู้ชมครับ
ครับ
ของดีบางอย่างก็ต้องเก็บไว้ให้คนในพื้นที่ได้ใช้บ้างเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราส่งออกหมดแถวบ้านเราก็จะไม่มีวัวสวยๆได้ดูเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
บางทีเราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะคนงานนะ
อืม
บางทีไอ้นี้ให้ลูกสวยเอาพอได้ราคาเราขาย พอเราไปทับเอ้ยชุดก่อนทำไมไม่ให้ลูกสวย
อ๋ออย่างนั้นด้วยนะ
ไอ้นี่อ่าอ่าจริงอาจารย์เนี่ยผมเริ่มพอเราเล่นเล่นไปอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้เอง
<laughs> ครับผม
สมพอแต่น้ำเชื้อมันมีรุ่นนี้รุ่นลูกไอ้นั้นรุ่นหน้าหน้าแหละครับ
อ๋อ ดี อ่าอ่าอ่าอ๋อ
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับผมโอ้แต่ว่าตัวนี้ยาวนะพอหันข้างมานะ
ยาวครับ
อ่า
เกือบสามเมตรนะครับ
เนี่ยผู้ชมครับเมื่อกี้ผมไม่ได้มองด้านข้างนะโอ้ยาวนะ
ครับ ถ้าขึ้นรถนี่คือท้ายเขาอยู่อยู่หลังรถเลยครับ หัวเขาจะอยู่แบบ
โอ้ <laughs>
อ่าจริงครับ
ครับผม
วัวเล่ยาวสูงอย่างนี้นี่
อืมหายากนะ
ครับหายาก
ปกติวัวเล่มันจะป้อมๆเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้ลูกของอะไรนะครับอีกครั้งหนึ่ง
เอ่อนี่ลูกของสโลแวกครับ
สโลแวกนะ
ครับ
อ่าโอเคครับ
ยางเลย
อันนี้คือวัวเลือดสูงๆ
ครับ
เมื่อกี้บอกให้ดูอะไรนะครับ
จมูก
จมูกจะเป็นไงครับ
ครับ จมูกเขาเวลาเขาจะยืนนี่จมูกเขาจะบานบานครับเขาจะเขาจะไม่เหมือนวัวเลือดต่ำแล้ววัวเลือดต่ำเขาจะจมูกเขาจะไม่บานอย่างนี้ครับ
ไม่บานอย่างนี้นะอ๋อหนึ่งดูที่จมูก
ครับ ครับ แล้วดูโครงสร้างดูเนื้อหนังมังสาครับตัวนี้ตัวนี้ก็การันตีให้ครับ
ครับ
พ่อการันตีให้ถ้าเข้าห้าปีปุ๊บเตะที่ตันหนึ่งครับ
ตัวนี้นะครับโอ้โห
ครับ การันตีให้เลยครับ
<laughs> ไม่ธรรมดานะ
แต่ก็ดีครับได้ไปสกลนครให้
ไปสร้างชื่อเสียงนะให้สุวัสดิ์ฟาร์มไปถึงนั่นเลยนะอ๋อแต่ขาใหญ่มากนะขาหลังนะ
ครับ ครับ ครับครับสวยครับ
ขาใหญ่ขาหน้าใหญ่นะ
ครับ
อ๋อ
กระโปกอะไรเขาก็เสมอหมดไข่สวยไข่ใหญ่
ไข่ ไข่ใหญ่
เนี่ย
อืม
ผมให้อาจารย์คิดดูแค่นี้แหละวัวสิบสี่สิบห้าเดือน ถ้าตลาดนัดเขาซื้อหมื่นกว่าบาท
ใช่ใช่
อ้าวทำไมเขากล้าซื้อเป็นสามสี่หมื่นนะวัวแค่นี้
ครับผม
ผมให้ให้เกษตรกรเปรียบเทียบเลยครับ
อืม
คือเขาเอาสายเลือด
ครับผม
วัวสวย มันจะขายของมันเอง เราไม่ต้องไปง้อหรอกพ่อค้าว่าอู้ให้เท่าไหร่ให้
ครับ อืม
ไม่ต้องไปบอก
ครับผม
ถึงเวลาเขาก็วิ่งมาเอาเอง
เนี่ยเหมือนวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไปเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ผู้ชมครับของดีนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับ
ครับ
มันบอกตัวมันเองนะครับ
ขายของมันเอง
มันขายตัวมันเองนะครับ